ตอนนี้ก็มาเปิดหมายใหม่ครับท่านผู้ชม มาหมายอลิซาเบธเบย์นะครับผม ก็จะมาลองตกหมึกแถวนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ driver ของเรา
สวัสดีครับ
น้องดอนครับผม
<laughs>
เจอกันครั้งแรกแล้วก็พามาหมายใหม่นะครับผม ขอบคุณมากเลยนะ
ครับผม
ครับครับ วันนี้
มาลองว่าจะบวชหรือเปล่า
เรา <laughs> จะหมานหรือเปล่านะวันนี้ จะลองมาตกหมึกดูนะครับ ฝั่งนี้ ก็ลองมาเปิดหมายใหม่นะ เผื่อจะได้เจอตัวเจอหมึกบ้างนะครับ มาเปิดหมายใหม่นะ เอาบรรยากาศใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมครับผม เดี๋ยวเราก็จะตกหมึกอยู่แถวๆนี้ครับ อยู่ตรงไอ้ทางเดินตรงนี้นะครับ ไปครับ พร้อมแล้ว ลุย
ต้องโดนบ้างแหละวันนี้
เนาะ
จริงๆ
ต้องเจอนะวันนี้นะ
พร้อมแล้วข้าวน้ำ
บรรยากาศสวยมากนะ เดินไปหาหมายของเราดีกว่าครับ น่ารักจังเลยหมาตัวนี้ ถึงแล้วนะครับผม หมายของเรามันจะมีแค่จุดตรงนี้ โอ้โห หมายสวยแล้วเนี่ย
สวยมาก
น้ำใสมากครับผม
น่ามาพักผ่อนอ่ะ <laughs>
โอ้ สุดยอดหมายนี้ คนมาเดินเที่ยวเล่นพักผ่อนแถบนี้นะครับ โอ้ย สวยสวยสวย หมายนี้นะครับ มันจะอยู่ระหว่างหมายมุลูมุลูแล้วก็หมายไอ้โรสเบย์นะครับ กึ่งกลางเลย เป็นท่าเรือสวยๆแล้วครับ เดินทางจากในเมืองประมาณสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวก็จะลงตีหมึกแถวๆนี้นะครับผม มาลุ้นมาด้วยกันครับผมว่าวันนี้ผมจะเจอหมึกหรือเปล่านะ ลองเปิดหมายใหม่นะ ก็จะพยายามอย่างสุดความสามารถครับผม เดี๋ยวก็ขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงนะครับผม สำหรับอุปกรณ์ครับผมก็อุปกรณ์ชุดเดิมของผมเลยนะครับ รอกเบอร์หนึ่งพันคันแปดฟุต สาย พี อี เบอร์หนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะใช้เหยื่อเหยื่อไซส์ สองจุดสอง นะครับผม เหยื่อไซส์ สองจุดสอง ต่อสายช็อกโกแลตหนึ่งเมตรครับ แล้วก็มัดติดเหยื่ออย่างนี้ครับ แล้วก็ตีออกไปเลยนะ ครับผมเรื่องเหยื่อแรกพร้อมกัน เหยื่อตัวใหม่แล้วซื้อมายังไม่เคยลองเลย ไอ้ไซส์ สองจุดสอง นะครับผม ลองดูนะเผื่อจะโดน จะเบาไปหรือเปล่านะลองก่อน โอเค เปิดเบรกหวานๆไว้นะครับ อ่า รอสัก ห้าวินะ ให้เหยื่อจมแล้วก็จะกิ๊กมา ตกหมึกนี่ ต้องขยันเนาะผมว่านะ ไม่เหมือนปลาปลาเรายังเอาขนมปังอ่อยให้มันมาหาเราใช่ไหม แต่ตกหมึกเราต้องตามหามัน จะปวดแขนแล้วนะครับ
Okay.
ต้องตีย้ำๆตีจิกๆย้ำๆไปเรื่อยๆนะผม สีนี่มันสีไม่จี๊ดจ๊าดหรือเปล่าหมึก มันไม่ชอบเลยวะนะ <laughs> หรือว่ามันจะชอบสีสีสันสดใสแบบนี้นะลองดูนะ ตีไปหลายไม้แล้วเงียบมาก ก็ลองเปลี่ยนดูนะ เผื่อมันจะชอบสีสันสวยงามนะคือการมองเห็นที่ชัดเจนนะสีส้ม ไป อู้ติดเลยวะ ติดปลายต้นไม้โน่นข้างบน
เผื่อไม่เคยกินไก่
เนาะ ลองดูไก่นะ ไก่ตกปลาหน้าดินนะครับผม
ไก่ชิ้นใหญ่ๆ
ลองเปลี่ยนสีส้มดูนะครับเผื่อมันจะชอบ ดูครับหมึกครับผมหมึกยักษ์หมึกยักษ์หมึกยักษ์สองตัวว่ายน้ำผ่านหน้า ผ่านหน้าเบ็ดไปโอ้ โอ้ยว่ายฟรีสไตล์สบายใจเฉิบครับผม <laughs> เบ็ดเบี่ยงหัวได้ไหมเนี่ย ก็เลยคิดว่าจะย้ายนะครับผม
โอ้ครับโม
ย้ายไปอีกอีกอีกฝั่งโน้นฝั่งโน้นครับฝั่งตรงข้าม หาจนเจอนะวันนี้เนาะเราต้องหามันจนเจอนะหมึกอ่ะ
วันเปิดแมปครับวันเปิดแมป
มันเปิดแมป ไปเรื่อยๆครับ
ไป
สายลุย ซ้อนมอเตอร์ไซค์ก็ได้ feel อีกแบบผมโอ้โหเจ็ดปีผมไม่เคย ซ้อนมอเตอร์ไซค์ใครเลยนะในซิดนีย์เนี่ย ครั้งนี้ครั้งแรกเลย ไปครับลุยสายลุยครับผม ไปลุ้นหมายใหม่เผื่อจะมีตัวแล้วฝั่งโน้นนะ เก็บของเรียบร้อยไปครับเดินทาง ตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้วครับผม ก็จะเดินไปหาหมายของเราอยู่ข้างหน้านี่ครับผม ผ่านสนามหญ้าแล้วก็จะถึงแล้ว เป็นหมายที่สวยมาก โอ้โห ครั้งแรกครับที่มาที่นี่นะ โคตรสวยอะหมายหมายเนี้ย แต่เราไม่แน่ใจนะครับว่าจะตกปลาได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราต้องลองไปดูป้ายก่อนนะครับ ถ้าเขาบอกว่า no fishing เราก็ไม่สามารถตกได้นะแถวนี้นะ เป็นท่าเรือสวยมากครับผม ก็จะเห็นสะพานฮาร์เบอร์บริดจ์ครับอยู่ตรงโน้นนะครับผม อยู่ตรงพระอาทิตย์อาจจะย้อนแสงนะครับ โอ้ยสวยจริงๆ
ป้ายปลาแล้วมีป้ายปลาแล้ว แต่ไม่มีสีแดงน่าจะได้อยู่นะ
เหรอ มีคนตกปลาอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
You can help if
ใช่ไหม โอ้ยสุดยอด
ได้อะผมว่าได้
เป็นอีกหมายหนึ่งที่สวยงามมากครับผม
แต่โคตรตื้นเลยพี่
อ้าวตื้นเหรอ
ตื้นมาก
โอ้ยตาย
ชายหาดอะ
เราปั่นจักรยานเล่น
มีคนตกอยู่
โอ้ยหมายสวยหมายสวย แต่ว่า น้ำมันค่อนข้างตื้นหน่อยนะ ไปครับ นี่ไง fishing มีคนตกเล่นดีนะอันนี้ lucky today
No no
โอ้นี่นะครับมีป้ายด้วยนะ ตรงนี้สามารถตกได้ครับท่านผู้ชม เพราะว่าเราอ่านป้ายครับนะครับนี่นะเขาบอกว่าสามารถตกได้แต่ว่าต้องทำตามกฎหมายทุกอย่างนะครับผมมีลายเส้นนะ เรามีแล้วก็ไม่กลัวครับ จะลองตก จิกไอเหยื่อเหยื่อยางหนอนยางดูก่อนนะครับ จิกเหยื่อหนอนยางนะลองดูก่อนเผื่อจะมีตัว ไม้นี้นะครับเขาเรียกว่า Rush Cutter Bay นะครับ Rush Cutter Bay สามร้อยหกสิบองศาครับผม ฝั่งเมื่อกี้ไออลิซาเบธเบย์ก็อยู่ตรงข้ามเมื่อกี้นะครับ ที่ผมมาตกครั้งแรกในฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้ผมมาย้ายมาฝั่งนี้นะครับ บรรยากาศท่าเรือสวยมากนะครับผม เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากแล้วกันนะครับผมสามร้อยหกสิบองศา
เอาสิ่ง
น้องดอนก็ตกเหยื่อปลอมหนึ่งคันครับเนาะแล้วก็
ครับผม
ตกหน้าดินหนึ่งคัน มีชาวต่างชาติครับเขาได้ปลาบีมเล็กครับแต่ว่าเขาเอาหมดเลยนะผมว่า เดี๋ยวตำรวจมาซวยแน่ บอกแล้วไม่เชื่อไม่เป็นไรปล่อยเขา ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาตกหมึกแล้วนะครับผม ก็ ตีเหยื่อโยทิ้งไว้นะเดี๋ยวผมจะ จิกกลับมาครับผมก็ลุ้นไปด้วยกันครับผมว่า จะเจอตัวหมึกหรือเปล่านะสำหรับเย็นนี้นะ ตีหมึกมันต้องอาศัยความขยันนะครับตีไปเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ถ้าตกปลาเรายังเอาขนมปังอ่อยเพื่อให้มันเข้ามาหาได้นะครับแต่ตกหมึกนี่ อาศัย ความขยัน ขยันตีนะครับขยันจิก ตีไปเรื่อยๆนะครับสลับไปเรื่อยๆถ้าไม่มีตัวก็ย้ายหมายนะครับ นะ พยายามต่อไปครับผม เจอสักตัวนะ ตอนนี้ผมก็เดินมาจนถึงสุดทางเดินแล้วนะครับเมื่อกี้ผมมาจากทางโน้นนะ อ้อมมา มาถึงตรงนี้นะ มันน้ำตื้นครับผม น้ำตื้นจนเห็น ทรายเลยครับผม ผมว่ามันไม่มีหรอกหมึกน้ำตื้นขนาดนี้นะ เอามาเจอบรรยากาศสวยๆครับผมนี่สะพานฮาร์เบอร์บริดจ์ครับตรงโน้น อยู่ฝั่งในเมืองซิดนีย์นะครับตัวเมืองซิดนีย์ โอ้ยบรรยากาศสวยมากครับผม เขาก็มาเดินมาพักผ่อนแถวนี้นะครับวิ่งออกกำลังกายนะ ไปได้ไหมไม่ได้ กลับไปที่เดิมของเราดีกว่านะ ตรงนี้คง ไม่เหมาะกับตกหมึกครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวมาเดินวิ่งเล่นมาพักผ่อนมากกว่านะแถวนี้นะ ไปฝั่งเมื่อกี้ดีกว่าหรือว่าย้ายไปที่อื่น
ย้ายไปที่อื่น
ตอนนี้พวกเราคิดว่าจะย้ายหมายแล้วครับผม เป็นหมายที่ไปหมายที่สามนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามก่อนถึงรถเบย์ครับผม หมายนี้มันไม่เหมาะครับผมเพราะว่าถ้าเรือมันน้ำมันตื้นเกินไปฝั่งนี้
มันดูทะเล
ไม่เหมาะกับตกหมึกนะ หาหมายใหม่
<laughs> ไม่
เผื่อจะเจอ หมายที่เด็ดๆแล้วนะ ไปครับเดินทางครับผม ท่านผู้ชมครับผมมาเจอหมายใหม่แล้วครับผม นี่นะครับเดินทางมาไม่ถึงสิบนาที หมาย Darling Point ครับผมหมายสวยมากมีคนตกปลาอยู่ตรงนั้นนะครับสามคนนะ หมายสวยมากครับผม ลองลงตกหมึกลองตกหมึกแถวนี้ดูนะครับเผื่อจะมีตัว มา เมื่อกี้ผมก็อยู่ฝั่งตรงนั้นนะครับฝั่งตรงข้าม ก็เดินอ้อมมานะ โอ้ยสุดยอดเลยว่ะนี่ มาลองตรงนี้ไหม มาเลยมาเลย ก็มีคนตกปลาอยู่ตรงนี้นะครับสองคนสามคน โอเคเดี๋ยวผมจะลองตกหมึกแถวนี้นะครับผม เผื่อจะได้ตัวนะ กระเป๋าไว้ตรงนี้กัน ลองตกหมึกฝั่งนี้ดูนะ Hi Hello, how are you?
Yeah, good. How you doing?
Get any lucky today?
Nah, just
Really? มาลงแถวนี้แหละ ลองตกหมึกดูนะ โอ้ยหมายสวยมากเลยมาท่าเรือตรงนี้ครับ มาลงเหยื่อแล้วนะครับ ก็รอให้มันจมสักแป๊บหนึ่งค่อยจิกกลับมา เซตเบรกดีๆนะครับ อ่า โอเค ตกปลาหรือตกหมึก
ปลาครับ
อ๋อปลาหน้าดินเหรอ โอเคลองดูลองดู
ลองลองลอง
เผื่อโดนนะลองดูลองดู
ใช่
ครับผม ตอนนี้ก็เกือบจะหกโมงแล้วนะครับผมเงียบกริบ ไม่มีหมึกเลยครับแถวนี้นะ Darling Point อ่ะ หมึกไม่เข้าเพราะว่าเรือมันมาจอดตรงนี้บ่อยเรือเข้าออกเข้าออก หมึกมันอาจจะไม่อยู่แถวนี้ก็ได้นะผมว่า ย้ายไปหมายแรกเนาะลองดูนะ
หมายแรก
<laughs> กลับไปอีกแล้ว ไปครับผมเดินทางครับผม เห็นไหม ตอนนี้ก็กลับมามาหมายเดิมแล้วครับหมายแรกนะที่เรามาเมื่อตอนกลางวัน ที่ตอนเย็นนี่ไปลุย ความหวังสุดท้ายครับหมายแรก ที่เรามาวันนี้นะอุ้ยอุ้ย
วันบวช
หมายที่สองกับหมายที่สามมันเงียบครับผม ก็เลยลองกลับมาที่เดิมนะถ้าหมายนี้ไม่มีก็กลับเลยครับผม ไม่ลังเลแล้วนะ ถ้าหมายนี้ยังไม่มีตัวก็กลับบ้านแล้วครับ ไปครับลุยครับ อยู่ข้างหน้านะไป
ปลาปักเป้า ตัวเพื่อนมันด้วยน่ะพี่
ไหนไหน
นั่นนั่นนั่นต่อมานั่นนั่นนั่นอยู่ข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อยู่ อ๋อโดนแล้วโดนแล้ว
นั่นนั่น พี่เห็นไหมน่ะ
เออเห็นแล้วแล้ว
เอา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 
อ๋อนี่ไงไงโอ้สวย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 
ใช่ใช่ใช่ มันตามมามันตามมา
มาแล้วมาแล้ว โดนได้ตัวแรกแล้วครับผม เฮ้ยมีตัวมีตัว
ตัวแรกของของชีวิตเนี่ย <laughs> ใช่
จริงเหรอ ไม่เคยตกเหรอ
เพิ่งเคยตกปลาหมึกเนี่ย
อืมครับผม
หวังว่ามันจะไม่ไปไหนนะ
มันมันอยู่เป็นคู่นะหรือว่าอยู่เป็นฝูงนี่แหละ
น่ะเมื่อกี้มันมามันตามมา
เนาะ
ใช่มัน
เดี๋ยวผมพยายามก่อนนะ ค่อยๆหมุนมา น่าจะไซส์เหมือนกับไอ้ดอมครับตัวไม่ค่อยใหญ่หรอก อย่างน้อยก็รู้ว่ามันมีตัวแถวนี้
ไม่บวช
มาแล้วมาแล้ว
อ่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่านะเฮ้ยอย่าขาดนะเฮ้ยอย่าหลุดนะเฮ้ย อย่าหลุดนะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดึงขึ้นมาก่อนนะ เออ
ตัวใหญ่อยู่
อุ้ยตัวนี้ใหญ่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  หลังจากพยายามอยู่นานนะผู้ชมก็ได้ตัวแรกแล้วนะครับผม
น้องหมาบอกอยากเล่นด้วย
เหยื่อ สองจุดห้า นะครับผมเหยื่อไซส์ สองจุดห้า ทำงานแล้วครับผม น้องหมาก็กวนจังเลยอ่ะ ใหญ่อยู่นะครับประมาณสามนิ้ว นี่นะครับ น้องดอมก็ได้น้องดอมก็ได้ตัวเล็กกว่านิดนึง กุดไซกุดไซ เก็บหมึกกันนะครับผมตัวแรกมาแล้วครับอย่างน้อยก็รู้ว่ามันมีครับแถวนี้นะ หมึกกล้วยผมไซส์ก็สวยๆเลยนะ โอเคเก็บหมึกกันนะครับ ตอนนี้เวลาก็หนึ่งทุ่มแล้วนะครับผม ก็ได้ตัวเดียวอยู่นะครับ น้องดอมก็ได้หนึ่งตัว ช่วงน้ำลงพอดีครับช่วงนี้นะ หมึกก็ค่อนข้างหาตัวยากนะครับ เดี๋ยวก็สักพักก็จะกลับแล้วครับผม
ลาแล้ว
ตอนนี้ก็เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งครับพวกเราก็จะกลับแล้วครับผม หมายอลิซาเบธเบย์ก็ได้หนึ่งตัวนะครับผม วันนี้ก็ถือว่ามาเปิดหมายใหม่และเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับผมขอบคุณน้องดอมนะครับผม
ครับ
พา
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวในเมืองซิดนีย์นะครั้งแรก ในรอบเจ็ดปีผมมาที่นี่ครั้งวันนี้ครั้งแรกเลยที่ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวกับน้อง ดอมนะครับได้เปิดหมายใหม่ หมายนี้หมายอลิซาเบธเบย์นะครับ
มาเรียบร้อย
หมายที่สามกับหมายที่สองนี่ไม่มีตัวก็เลยย้อนกลับมาที่หมายแรกหมายนี้ครับหมายอลิซาเบธเบย์
มันโดนนี่
ก็ได้คนละตัวครับผม ได้มือคนละตัวกับน้องดอมนะน้องดอมได้ ได้ก่อนแล้วผมได้ ตามมาที่หลังนะก็ไซส์ก็ไม่ใหญ่ประมาณสามนิ้วนะครับ วันนี้ก็ไม่แห้วนะครับได้คนละตัว <laughs> มาตั้งแต่บ่ายสามเนาะถึงทุ่มก็สี่ชั่วโมง ก็เอาบรรยากาศสวยๆมาสวยๆมาฝากแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ หมึกก็ได้คนละตัวโอเคนะ คลิปนี้ก็มาเปิดหมายใหม่นะครับ โอเคนะครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมกดกระดิ่งนะ วันนี้สองคนเราสองคนก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผม